同学们好 สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกันค่ะ ภาษาจีนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในบทเรียนบทเดิมค่ะ ก็คือเรื่องเสื้อผ้า หรือภาษาจีนออกเสียงว่า衣服นั่นเอง ค่ะนะคะ ประโยคก็จะเรียนประโยคต่อจากครั้งที่แล้ว เรามาเริ่มที่คำแรกนะคะ ก็คือคำว่า的的ในที่นี้จะแปลว่าของก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเอง เราจะมาใช้ในประโยคเรื่องเสื้อผ้ายังไง เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่ประโยคแรกนะคะ เขาพูดว่า หมวกของฉัน หมวกของฉัน ภาษาจีนนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า我的帽子我的帽子ก็คือหมวกของฉันเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ เรามาดูวิธีการใช้นะคะ หมวก อันนี้นะคะจะไปอยู่ทางด้านขวาสุดสลับกับภาษาไทยนะคะ ส่วนคำว่า的อันนี้เราก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม ส่วนคำว่า我ก็คือคำว่าฉันเนี่ย เราจะเอามาวางไว้ทางด้านหน้านะคะ ในภาษาจีนเราจะใช้สลับกันนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นคำว่า的ตัวนี้ที่แปลว่าของการแสดงความเป็นเจ้าของ เราจะต้องแปลจากทางด้านหลังมาด้านหน้านะคะ เราจะใช้สลับกัน อ่ะ เรามาดูประโยคต่อมาเลยนะคะ อันนี้เขาพูดว่ารองเท้าของฉัน รองเท้าของฉัน ในภาษาจีนเราพูดได้ว่าอะไรคะ我的鞋子我的鞋子ก็คือรองเท้าของฉัน รองเท้าอันนี้ในประโยคภาษาไทยอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่เมื่อมาเป็นประโยคภาษาจีนเราจะใช้ไว้ทางด้านหลังค่ะ ใช้อย่างนี้เป็น鞋子คำว่า的ที่แปลว่าของเนี่ย เราจะเอาวางไว้ที่ตำแหน่งเดิมค่ะ ก็คือ的วางไว้ตำแหน่งเดิม ส่วนคำว่า我我ใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาวางสลับไปทางด้านหน้า我的鞋子รองเท้าของฉันอ่ะสลับกันนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งสับสน เรามาดูที่ประโยคต่อมาเลยค่ะ ประโยคนี้เขาพูดว่า กระโปรงของฉัน กระโปรงของฉันเราจะพูดได้ว่ายังไงคะ เห็น的แล้วเห็นคำว่าของ แน่นอนว่าเราจะใช้สลับกับภาษาไทย เราก็จะพูดได้ว่า我的裙子我的裙子ก็คือ กระโปรงของฉันคำว่ากระโปรง เราก็จะมาวางไว้ทางด้านหลังสุด ส่วนคำว่า的ที่แปลว่าของเราก็จะวางไว้ตรงกลาง และก็คำว่าฉัน เราก็จะวางไว้ทางด้านซ้าย เมื่อเราใช้เราก็จะพูดว่า我的裙子แต่ถ้านักเรียนแปลตรงตัวเราไม่สามารถแปลได้นะคะ นักเรียนจะต้องแปลจากทางด้านหลังไปด้านหน้าเท่านั้น我的裙子ก็คือกระโปรงของฉันเก่งมากค่ะ เรามาดูอีกประโยคนึงนะคะ คราวนี้เขาพูดว่าเสื้อของคุณ เสื้อของคุณ ภาษาจีน เราพูดได้ว่าอะไรคะคำว่าคุณในภาษาจีน เราก็คือคำว่าหนีคุณนะคะ เราพูดว่าหนีคราวนี้เขาบอกว่าเสื้อของคุณ เสื้อภาษาจีนนะคะเราพูดว่า上衣上衣ก็คือเสื้อเสื้อข้างบนนั่นเองคราวนี้เมื่อเราใช้เสื้อเหมือนเดิมค่ะ上衣เราก็จะมาอยู่ทางด้านหลังคำว่าเตอะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม ส่วนคำว่าหนีก็มาอยู่ทางด้านซ้ายเขาบอกว่าเสื้อของคุณก็พูดว่าหนีเตอะ上衣เวลาที่แปลเสื้อของคุณแปลจากทางด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ค่ะ เรามาดูประโยคสุดท้ายกันนะคะ เขาพูดว่าถุงเท้าของเขา ถุงเท้าของเขา ภาษาจีนคำว่าเขา พูดว่าอะไรคะท่าส่วนคำว่าถุงเท้าก็คือคำว่าว่าจือ่ะคราวนี้ถ้าเราจะพูดคำว่าถุงเท้าของเขาเป็นภาษาจีน เราจะพูดได้ว่ายังไงคะ เราก็จะพูดได้ว่า他的袜子他的袜子ถุงเท้าของเขาคำว่าถุงเท้าเหมือนเดิมค่ะเอาวางไว้ทางด้านหลังสลับกับภาษาไทยเเราจะวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ส่วนคำว่าเขาหรือทาเนี่ยเราก็จะมาวางไว้ทางด้านซ้าย ถ้าเราจะพูดว่าถุงเท้าของเขา เราจะพูดว่า他的袜子他的袜子ก็แปลว่าถุงเท้าของเขานั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่คำว่าขั้นนะคะ ขั้นในที่นี้จะแปลว่าดู หรือแปลว่ามองก็ได้ เราจะมาใช้ในประโยคนี้อย่างไร ประโยคแรกนะคะ เขาพูดว่า看他的帽子看他的帽子ก็คือดูชี้ก็ดูหมวกของเขา看他的袜子ดูหมวกของเขาหรือพูดว่ามองหมวกของเขาก็ได้นะคะต่อมาค่ะ เขาพูดว่า看我的鞋子看我的鞋子ก็คือทำไมคะดูรองเท้าของฉัน看我的鞋子ดูรองเท้าของฉันค่ะ เรามาดูที่ประโยคต่อมานะคะ เขาพูดว่า看你的裤子看你的裤子ก็แปลว่าอะไรคะ แปลว่าดูกางเกงของคุณประโยคต่อมาเขาพูดคำว่า看我的裙子看我的裙子ก็คือทำไมคะ ดูขั้นบอกว่าดู我的裙子กระโปรงของฉัน ค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้เรียนการใช้的แล้วก็คำว่าขั้นในประโยคกันไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้พบกันแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้า再见。